น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะครับ มันเค็มเกิน เออ บอกตรงเลย
เจอกันอีกแล้วนะครับ สองหนุ่มสองมุม
หมึกย่างครับหมึกย่างวันนี้ครับ หนวดหมึกซ้ายครับ หมึกย่างเด้อหมึกย่างไม้ละสิบบาท
ไอ้เหี้ย
อืม เดี๋ยวเขาก็แจกมา
ทำไมมันแทงยากเลยวะ
เหนียว หน้าไม่ก่อน
อืม น้ำพริกลาบพิลิแม่ลาย มาล่าสุดใหม่นะครับ สุดพริกเมืองแป้ เมืองแป้แห่ระเบิด
ปลาหมึกตัวใหญ่ไม่อมเปรี้ยวเลย
นี่มันกินปากมันกินได้เลยเหรอปาก
อร่อยอยู่นะ
แข็งว่ะ
เอาพี่ก้อง
ตับอ่ะตับปิ้งอ่ะ
เออน่ากิน
มึงเคยกินน้ำพริกลาบเหนือปะ
บอลมึงก็เหมือนมึงเลย
มันไม่ชอบกินใช่ไหม
อืม
โอ้ยสัตว์มาได้ยี่สิบเอง
โอ้ยไม่ได้ขาดทุน
เป็นไง
เนื้อควายที่อ่ะ
อืม
เนื้อวัว
เอาแล้วไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
ไอ
ไม่ไอเนื้อเนื้อ
ซันบีท ผมว่าแล้ว
กินกินแล้วรู้เลย
กูว่าอายุสีเนื้อมันกูจะถามว่าเนื้อมันสีเนื้อแปลก
อืม
ไหนพี่ชิมหน่อยไม่เคยกิน
นู่นนู่น มึงแย่งมวย
เนื้อควายเป็นไงวะเนื้อควายจริงเหรอ อืมมันก็ไม่เหนียวเนาะ
นานแล้วอ่ะ เหนียวเลย
หมักไว้สามสี่วันแล้ว
อืม เข้าท่า ย่างครับย่าง เนื้อหนวดหนวดเน้นๆนะครับ พาบ
อื้อหือ
ไฟกำลังพอดีเลย
จัดว่าเด็ดมึงไม่ทำน้ำจิ้มก่อนวะ
เดี๋ยว
แล้วก็ไปถ่ายถ่ายตอนตำ
หมึกจะสุกแล้วน้ำจิ้มไม่ทำเลย
ดูจิ้มซีฟู้ดแล้วนะครับ เขาบอกว่าปลาหมึกเค็มนะ แต่ผมผมยังไม่กิน ถ้าเค็มก็น่าจะเกิดจาก เขาดองเกลือครับ ไม่รู้จะดองทำหาอะไรนักหนา
เหี้ยอย่างเค็มไอ้สัตว์ ราดไปเลยนะครับ อืม
ช้ำๆ มากเข้าให้
อืม
อืม อื้อหือ มันเค็มจริงๆ อื้อหือ น้ำจิ้มนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็บางทีก็ไม่ต้องเป็นต้องดองเกลือเยอะนะครับ บางครั้ง โอ้โห เราซื้อเราเป็นคนกินนะ บางทีก็อยากจะกินอะไรที่มัน อร่อยดีๆครับ เนี่ย มันเค็มเกิน เออ บอกตรงเลย แต่ก็ยังกินได้ อร่อยครับ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แซดไปหมดแค่หมดแล้ว
ครับ อืมมันก็ไม่ได้ มันก็เค็มอยู่อะ
ล้างช่วยได้นิดนึง
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ซ้ำนี่นะครับ